จังหวัดกาญจนบุรีติดตามการดำเนินงานของส่วนราชการในการประชุมคณะกรมการจังหวัดกาญจนบุรี หัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องและภาคเอกชนประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ที่ห้องประชุมแควใหญ่ชั้น ห้า ศาลากลางจังหวัดกาญจนบุรี ร้อยโททศพล ชัยโกมินทร์ ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานการประชุมคณะกรมการจังหวัดกาญจนบุรี หัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องและภาคเอกชนประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมด้วย นายรณภพ เวียงสิมมา ว่าที่ร้อยตรีสุภมงคลบูชาถ่ายเทศ นายอธิสรรค์อินตรา นายวุฒิพงศ์สุภัควนิช รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี หัวหน้าส่วนราชการในอำเภอและภาคเอกชนในจังหวัดกาญจนบุรีเข้าร่วมการประชุม จังหวัดกาญจนบุรีจัดประชุมคณะกรมการจังหวัดกาญจนบุรี หัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง และภาคเอกชนประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อสรุปผลการดำเนินงานในโครงการต่างๆ ในการดำเนินงานที่ผ่านมาโดยก่อนการประชุมได้มีพิธีมอบประกาศเกียรติคุณและของที่ระลึกให้แก่บุคลากรกรมการปกครองที่เกษียณอายุราชการประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน สาม ราย พิธีมอบใบประกาศเกียรติคุณแก่หมู่บ้านต้นแบบประชาธิปไตยดีเด่น ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน สาม หมู่บ้าน และมอบโล่รางวัลโรงเรียนดนตรีไทย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน สอง โรงเรียนพร้อมทั้งมอบเกียรติบัตรยกย่องเชิดชูเกียรติผู้ที่มีผลการคัดเลือกนวัตกรรมวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ ด้านการบริหารจัดการศึกษา ด้านการจัดการเรียนรู้ ด้านการนิเทศ ติดตามและประเมินผล ระดับจังหวัด ระดับคุณภาพยอดเยี่ยม จำนวน สิบ ราย และมอบโล่การประกวดคัดลายมือภาษาอังกฤษไทยจีน จำนวนหนึ่งโรงเรียน จากนั้นได้แนะนำหัวหน้าส่วนราชการที่ย้ายมาดำรงตำแหน่งใหม่ จำนวน สอง รายได้แก่ นายวิริยะทองเหลือ ดำรงตำแหน่งจัดหางานจังหวัดกาญจนบุรีและนางกรพันธ์ ประสบจันทร์ ประชาสัมพันธ์จังหวัดกาญจนบุรี พร้อมชมวิดีทัศน์ สรุปภาพข่าวกิจกรรมตามยุทธศาสตร์ การพัฒนาจังหวัดกาญจนบุรีและนโยบายสำคัญ ของรัฐบาลในรอบเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดกาญจนบุรี สำหรับในที่ประชุมได้ติดตามการดำเนินงานต่างๆ ทั้งในส่วนของผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี หน่วยงานและภาคเอกชนพร้อมทั้งกิจกรรมของส่วนราชการในจังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งมีประเด็นที่สำคัญทั้งการชี้แจงเรื่องรายงานผลการเบิกจ่ายงบประมาณของจังหวัด ภาวะเศรษฐกิจการคลัง การคาดหมายลักษณะอากาศบริเวณจังหวัดกาญจนบุรี งานมหกรรมเสน่ห์ไทยสายน้ำแห่งกาลเวลา พร้อมทั้งรายงานผลการปฏิบัติงานของสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดกาญจนบุรี การดำเนินการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนจังหวัดกาญจนบุรี และสรุปสถิติการเกิดสาธารณภัยในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีช่วงเดือนตุลาคม ถึงธันวาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบหก และประเด็นเรื่องคนต่างด้าวตามมติคณะรัฐมนตรี เมื่อเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้ติดต่อขอรับใบอนุญาตทำงานของคนต่างด้าวที่ออกด้วยระบบคอมพิวเตอร์อเนกประสงค์ รวมถึงการหารือของภาคเอกชนอีกด้วย ทั้งนี้ร้อยโททศพล ชัยโกมินทร์ ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีกล่าวขอบคุณทุกภาคส่วนภาคีเครือข่าย ที่ช่วยพัฒนาจังหวัด โดยการร่วมคิดร่วมทำและร่วมรับผิดชอบ พร้อมทั้งที่ได้ร่วมกันสนับสนุนกิจกรรมของจังหวัดด้วยดีตลอดมา